กราบนิมนต์พระรัตนตรัย ขอกราบบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กราบนมัสการ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหา รัชมงคลมุนี ท่านเจ้าประคุณสมเด็จธงชัย ธรรมทโช ครูบาอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพรักยิ่ง ที่สุดของชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ บัดนี้ พวกเราทั้งหลายได้มารวมกัน เนื่องในโอกาส ที่สำเร็จ เสร็จโครงการ หุ้มยอดพระธาตุพนม ด้วยทองคำ จนเสร็จสิ้น ในครั้งนี้นั้น เราได้นำทองคำขึ้นประดิษฐาน บนพระธาตุพนม เป็นปริมาณถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท กราบอนุโมทนากับทุกท่าน การระดมทองคำในครั้งนี้ เกิดขึ้นในช่วง ที่มีโรคระบาดทั่วโลก แต่คณะเจ้าภาพ นำโดยท่านอาจารย์เพทาย และคณะทุกคน ไม่เคยย่อท้อ แสดงถึงความเป็นผู้ประพฤติธรรม ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ที่พร้อมสละชีวิต เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ชีวิตของพวกเราทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้นั้น แม้ลาดลงไปบนพื้น ตัดศีรษะ ถวายวางเป็นพุทธบูชา เราก็พึงกระทำได้ นับประสาอะไร กับการสละทรัพย์ เพื่อวางไว้ในพระศาสนา ให้ผู้คนนับจากกึ่งพุทธกาลนี้ ได้พึงรำลึกว่า พระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้านั้น คงอยู่เสมอ ได้ผลจริงเสมอ คุ้มครองพวกเราเสมอ
เมื่อเราได้อยู่บนเส้นทางของพระพุทธศาสนา ได้รู้จักการทำทาน อย่างประณีต และรู้ว่าอานิสงส์ของการทำทานมีความสำคัญและยิ่งใหญ่ สำหรับชีวิตเรา ไม่ใช่แค่ชาตินี้ แต่จะติดตัวเราไป ไปนับภพชาติแทบไม่ถ้วน การเดินทางมาถึงที่วัดพระธาตุพนม มีเพื่อนคนหนึ่ง ได้เปิดหาว่าถ้าเราได้เดินทางมาบูชากราบไหว้ที่พระธาตุพนมเจ็ดครั้ง เราจะได้เป็นลูกพระธาตุ และในวันนี้ คณะเข็มทิศชีวิต และพวกเรา ได้เดินทางมากราบ พระธาตุพนมเป็นครั้งที่เจ็ดพอดี พวกเราเลยขอฝากเนื้อฝากตัว ไว้เป็นลูกพระธาตุ มองไปที่ ยอดพระธาตุ ตรงส่วนฐาน ส่วนที่ใหญ่ที่สุด เป็นส่วนที่ทุกๆท่านไม่ว่าจะอยู่ณที่แห่งนี้ และทุกที่ได้ร่วมกันทำ ถวายแด่พระพุทธองค์ และพระพุทธรูปทองคำที่ประดิษฐานอยู่ตรงด้านหน้านี้ จะได้ขึ้นไปอยู่บนยอดสูงสุดตรงนั้น รวมทั้งกระดิ่งทองคำ ทั้งสี่ด้าน ก็จะเปล่งเสียงไพเราะ ตลอดกาลนาน